ครับมีคนมาสอบถามว่าภาระจำยอมเนี่ยยกเลิกได้ไหมนะ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องภาระจำยอมนะว่ามันยกเลิกได้ไหมนะเขาบอกว่าเจ้าของที่ดินนะครับ เจ้าของที่ดินใหม่เนี่ยมีสิทธิ์ยกเลิกภาระจำยอมที่มากับโฉนดที่ดินได้ไหม นะ ก็ไปหาข้อมูลจากฎีกามานะครับนะ ที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยเจ้าของได้จดทะเบียนภาระจำยอมไว้ แต่เจ้าของที่เนี่ยได้เอาไปจำนองไว้แล้วก็โดนยึด นะเจ้าของใหม่เนี่ยจะยกเลิกภาระจำยอมได้ไหมภาระจำยอมเนี่ยเป็นทรัพยสิทธิ์ประเภทหนึ่งนะครับที่จำกัดการใช้สิทธิ์ของเจ้าของทรัพย์ กรรมสิทธิ์นะครับที่ดินเมื่อได้จดทะเบียนภาระจำยอมกันแล้วเนี่ยย่อมผูกติดกับที่ดิน ตลอดไปจนกว่าจะสิ้นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับมันก็จะมีกฎหมายคือมาตรา1397นะเขาบอกว่าถ้าภรยาทรัพย์หรือสามัญทรัพย์นะครับสลายไปทั้งหมดเนี่ยท่านว่าภาระจำยอมเนี่ยย่อมสิ้นสุดไปนะแล้วก็มาตรา1399ภาระจำยอมนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้10ปีนะครับท่านว่าย่อมสิ้นไปนะมีอยู่2มาตรานะ เนื่องจากภาระจำยอม นะครับเป็นทรัพยสิทธิ์เพื่อประโยชน์แก่ที่ดินก็คืออสังหาริมทรัพย์อื่นเนี่ยไม่ใช่เพื่อประโยชน์แก่บุคคลที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับนะดังนั้นนะครับแม้มีการเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์ไปหรือเปลี่ยนเจ้าของไปเนี่ย ก็ไม่ทำให้ทางภาระจำยอมนั้นสิ้นไปนะ ทางภาระจำยอมนั้นน่ะเปลี่ยนเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยมีผลยังไงนะ ก็คือโจทก์เนี่ยใช้ทางผ่าน ตามที่ดินของจำเลยเนี่ยมาเกิน10ปีแล้ว ที่ดินส่วนที่เป็นที่พิพาทเนี่ยนะเป็นทางพิพาทเนี่ยจึงตกเป็นทางภาระจำยอมนะครับแม้ว่าการได้ภาระจำยอมแล้วเนี่ยไม่จดทะเบียนภาระจำยอม นะให้ถูกต้องก็ไม่เสียสิทธิ์นะครับการที่เจ้าของที่ดินเนี่ย เจ้าของที่ดินเดิมนะครับขายให้บุคคลภายนอกไปแล้วก็บุคคลภายนอกเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยได้สิทธิ์นะครับ โดยเสียค่าตอบแทนแล้วก็โดยสุจริตนะแล้วก็ได้จดทะเบียน โดยสุจริตแล้วเนี่ยก็ตามนะครับเพราะว่าภาระจำยอมนะครับจะสิ้นไป ก็ต่อเมื่อเนี่ย ภรยทรัพย์นั้นสลายไปทั้งหมดหรือว่าไม่ได้ใช้10ปีนะคือเจ้าของกรรมสิทธิ์ทางภาระจำยอมเนี่ยนะภาระจำยอมเนี่ยเป็นทรัพยสิทธิ์ประเภทหนึ่งที่จำกัดตัดทอนนะครับ กรรมสิทธิ์ของเจ้าของกรรมสิทธิ์และก็ ทรัพยสิทธิ์ที่ผูกพันอยู่กับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นภริยทรัพย์เพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินแปลงอื่นนะครับอันเป็นสามัญทรัพย์นะ ไม่ใช่ทรัพยสิทธิ์ ส่วนตัวบุคคลนะครับดังนั้นเนี่ยแม้เจ้าของภาระ ภริยทรัพย์นะครับจะเปลี่ยนตัวไปก็ไม่เป็นข้อสำคัญนะครับ นะจำเลยยกรับ โอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับโดยเสียค่าตอบแทนและสุจริต นะครับ ขึ้นเนี่ยเป็นข้อต่อสู้ให้ภาระจำยอมที่มีอยู่ในที่ดินพิพาทเนี่ยต้องสิ้นไปหาได้ไหมนะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเจ้าของไปก็ตามนะครับภาระจำยอมมันก็อยู่นะแต่ว่าถ้าเจ้าของที่ใช้ภาระจำยอมเนี่ย ไม่ใช้ตรงนั้นเนี่ย10 ปีก็ถือว่าสลายไปได้นะครับนะ นะครับมีสิทธิ์ยกเลิกได้นะเราไปดูคำพิพากษาฎีกานะครับอันนี้ผมหามาเด็ดๆเลยนะ3984/33นะเขาบอกว่า โจทก์และผู้ใช้ประโยชน์จากที่ดินนะครับในซอยได้ใช้ซอยดังกล่าวเป็นทางสัญจรไปตามแนวเสาไฟฟ้า นะซึ่งผ่านไปตามที่ดินพิพาท มาเกิน10 ปีแล้วดังนี้ ที่ดินพิพาทเนี่ยนะ ย่อมเป็นทางภาระจำยอมภาระจำยอมเป็นทรัพยสิทธิประเภทที่จำกัดตัดทอนกรรมสิทธิ์เป็นทรัพยสิทธิ์ที่ผูกพันอยู่กับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นพยทรัพย์ เพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อันอื่นเป็นสามัญทรัพย์ไม่ใช่ทรัพยสิทธิ์ส่วนบุคคล ดังนั้นนะครับแม้เจ้าของภารยทรัพย์จะเปลี่ยนตัวไปก็ตามก็ไม่ทำให้ภาระจำยอมสิ้นไป นะภาระจำยอมจะสิ้นไปก็ต่อเมื่อ ภารยทรัพย์สลายไปทั้งหมดหรือไม่ได้ใช้10 ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1397หรือ1399นะครับมาตรา1299บัญญัติว่าสิทธิอันยังไม่ได้จดทะเบียนนั้นมิให้ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิ์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริต นะครับและได้ จดทะเบียนโดยสุจริตแล้วนั้นหมายความถึง แต่กรณีที่บุคคลได้มาโดยสุจริตซึ่งทรัพยสิทธิ์อันเดียวกันกับทรัพยสิทธิ์ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนการที่จำเลยอ้างการได้สิทธิประเภทกรรมสิทธิ์ในที่ดินภรยทรัพย์ จึงมิใช่การโต้เถียงกันในเรื่องการได้สิทธิ ในทรัพย์สิน นะในทรัพยสิทธิ์อันเดียวกันจำเลยจะยก การโอน กรรมสิทธิ์โดยเสียค่าตอบแทนและสุจริตขึ้นเป็นข้อต่อสู้เพื่อให้ภาระจำยอมที่มีอยู่ในที่ดินพิพาทต้องสิ้นไปหาได้ไหม นะครับ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทำให้เสื่อมสภาพต่อการใช้ และลดความสะดวกในการใช้ทางภาระจำยอมที่โจทก์และครอบครัวได้ใช้ประโยชน์สัญจรไปมาขอให้บังคับจำเลยรื้อถอนกำแพงคอนกรีตบางส่วนออกไปจากที่ดินดังกล่าว และทำให้ที่ดินอยู่ในสภาพเหมือนเดิมภายในกำหนด7วันนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา หากจำเลยไม่ปฏิบัติตามให้โจทก์จ้างบุคคลอื่นมาดำเนินการแทนโดย ใช้ค่า ใช้จ่ายของจำเลยนะและห้ามจำเลย และบริวารเข้ามายุ่งเกี่ยวกับที่ดิน พิพาทในลักษณะขัดขวางการใช้ทรัพยสิทธิ์ ภาระจำยอมของโจทก์ตลอดไปนะอันนี้ เขาฟ้องมาจำเลยให้การว่าที่ดิน พิพาทเนี่ยไม่ใช่เป็นทางภาระจำยอมจำเลยได้รับโอนที่ดินพิพาทโดยเสียค่าตอบแทน โดยสุจริตและได้จดทะเบียนสิทธิ์ไว้โดยสุจริตแล้วโจทก์อ้างสิทธิ์ ซึ่งยังไม่ได้จดทะเบียนสิทธิ์ไว้เนี่ยจึงต้องห้ามตามกฎหมาย ซอยยังมีความกว้าง 3.2 เมตรตลอดแนวซึ่งรถยนต์10 ล้อสามารถผ่านเข้าออกได้นะศาลชั้นต้นก็เลยพิพากษาว่าให้จำเลยรื้อถอนกำแพงคอนกรีตที่สร้างขึ้นบนที่ดินพิพาทโฉนด ที่ 8789 และทำที่ดินให้อยู่ในสภาพดีดังเดิมนะหากจำเลยไม่ปฏิบัติตามโจทก์ดำเนินการจ้างบุคคลอื่น มาดำเนินการโดยคิดค่าใช้จ่ายจากจำเลยได้และห้ามจำเลยกับบริวารเข้ามายุ่งเกี่ยวกับที่ดินพิพาทในลักษณะขัดขวางการใช้ทรัพยสิทธิภาระจำยอมของโจทก์ตลอดไปกับให้จำเลยใช้ค่าราชธรรมเนียมแทนโจทก์จำเลยอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกคำขอในส่วนที่ว่าจำเลยไม่รื้อถอนให้โจทก์ ดำเนินการจ้างบุคคลอื่นมาดำเนินการแทนโดยคิดค่าใช้จ่ายจากจำเลยนอกจากนี้ให้แก้ไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะแล้วก็จำเลยก็ฎีกามานะเราไปดูกันว่าจำเลยฎีกาแล้วเป็นไงนะศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงฟังได้ว่าโจทก์และผู้ใช้ประโยชน์จากที่ดินในซอยโรงพิมพ์อันนี้ผมย่อไปว่าเป็นพอพานนะโรงพิมพ์พอพาน ได้ใช้ซอยดังกล่าวมาเป็นทางสัญจรตามแนวเสาไฟฟ้าต้นที่1ที่2ที่3ที่4ซึ่งผ่านไปตามที่ดินพิพาทมาเกิน10 ปีแล้ว นะที่ดินพิพาทจึงเป็นทางภาระจำยอมที่จำเลยฎีกาเป็นทำนองว่าการได้ ภาระจำยอมแล้วไม่จดทะเบียนภาระจำยอมให้ถูกต้องก็ควรเสียสิทธิ์โดยห้ามมิให้ยก ขึ้นต่อสู้บุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิ์โดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตจดทะเบียนโดยสุจริตแล้ว ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1299 วรรค 2 เห็นว่าภาระจำยอม จะสิ้นไปก็ต่อเมื่อภาระยทรัพย์สลายไปทั้งหมดหรือมิได้ใช้10 ปีดังที่บัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1397 และ 1399 และภาระจำยอมเป็นทรัพยสิทธิ์ประเภทที่จำกัด ตัดทอนกรรมสิทธิ์ นะครับ เป็นทรัพยสิทธิ์ที่ผูกพันกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นภารยทรัพย์ เพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่น อันเป็นสามัญทรัพย์ ไม่ใช่ทรัพยสิทธิ์ส่วนบุคคลนะครับดังนั้น แม้เจ้าของภารยทรัพย์จะเปลี่ยนตัวไปก็หาเป็นข้อสำคัญไม่ส่วนมาตรา 1299 ที่บัญญัติว่าสิทธิ อันยังไม่ได้จดทะเบียนนั้นมิให้ยกขึ้นต่อสู้บุคคลภายนอกผู้ได้มาโดยสุจริต และจดทะเบียนโดยสุจริตแล้วนั้นหมายความถึงแต่กรณีที่บุคคลภายนอกได้มาโดยสุจริตซึ่งทรัพยสิทธิ์อันเดียวกันกับทรัพยสิทธิ์ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนั้น กรณีตามที่จำเลยอ้างเป็นการใช้สิทธิประเภทกรรมสิทธิ์ในที่ดินการ ภารยทรัพย์จึงมิใช่การโต้เถียงกันในเรื่องการสืบการได้สิทธิ์ในทรัพยสิทธิ์อันเดียวกันจำเลยจะยก การโอนกรรมสิทธิ์โดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริต ขึ้นเป็นข้อต่อสู้ให้ภาระจำยอม ที่มีอยู่ในที่ดินต้องสิ้นไปหาได้ไหมอันนี้พิพากษายืน เราไปดูว่าตรงนี้นะสมมุติว่ากรณีที่ว่าเราได้ภาระจำยอมไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าของที่ดินไปขายให้บุคคลภายนอกมาซื้อแล้วเขาเสียค่าตอบแทนนะครับโดยสุจริตต่างๆเขาก็ไม่สามารถจะมาอ้างได้ว่า เขาซื้อจากเจ้าของเดิมไปแล้วเนี่ยเขาจะยกเลิกภาระจำยอมเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าภาระจำยอมต้องติดไปนะครับนอกเสียจากว่า มันจะเป็นกรณีอื่นเช่น นะครับเจ้าของภาระจำยอมเนี่ยนะไม่ได้ใช้สิทธินั้นเนี่ยเกิน10 ปีเขาสามารถจะมาขอยกเลิกหรือภาระจำยอมสิ้นไปได้นะมันมีกรณีแบบนี้นะ จงจำไว้ว่าเวลาเราได้รับภาระจำยอมแล้วเราก็ใช้ไปตามปกติครับแม้ว่าจะเปลี่ยนเจ้าของที่ดินไปแล้วก็ตาม ก็ไม่สามารถทำให้ภาระจำยอมนั้นเนี่ยสิ้นผลไม่ได้พูดง่ายๆเลยนะอันนี้ศาลก็เลยพิพากษายืนนะครับ นะเหตุตามกฎหมายที่ทำให้ภาระจำยอมเนี่ยสิ้นไปอย่างที่ผมบอกนะเช่นทำสัญญาซื้อขายที่ดินตกลงกันว่า ให้ใช้ถนนเข้าออกสู่ ทางสาธารณะได้แต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าที่ก็หาทำให้นิติกรรมหรือสัญญาที่ตกลงกันเป็นโมฆะไม่ นะแต่ยังมีผลผูกพันใช้บังคับได้ระหว่างคู่สัญญาเพราะก่อให้เกิดบุคคลสิทธิ์แล้ว เมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขที่ดินของแปลงผู้ขายย่อมตกอยู่ภายใต้ภาระจำยอมของที่ดินแปลงของผู้ซื้อภาระจำยอมจะสิ้นไปด้วยตามกฎหมายหรือภาระยทรัพย์หรือสามัญทรัพย์สลายไปทั้งสิ้น หรือไม่ได้ใช้ ภาระจำยอมเป็นเวลา10 ปี การที่คู่สัญญาตกลงกันเป็นอย่างอื่นจากนี้จึงไม่ใช่เหตุตามกฎหมายที่จะทำให้ภาระจำยอมสิ้นไป อันนี้มันก็ยังมีฎีกามากมายนะครับที่ผมเอามาพูดนะ เราก็จะได้ ไปวิเคราะห์กันว่ากรณีที่เราได้รับภาระจำยอมแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวเจ้าของใหม่ก็ตามนะครับเจ้าของใหม่ก็ไม่มีสิทธิ์มายกเลิกภาระจำยอมของเรานะครับนะนอกจากว่า เราไม่ใช้ของมันเองนะครับเกิน10 ปีเขาถึงจะยกเลิกได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็เอาไป วิเคราะห์หรือเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อว่าใครเจอปัญหาแบบนี้ จะได้อ้างได้ว่าเอ้ยผมยังได้รับภาระจำยอมอยู่ผมก็เดินออกตลอด10 ปีถึงแม้ว่าคุณจะมาซื้อเนี่ยคุณจะมายกเลิกภาระจำยอมของผมไม่ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ถือว่าเป็นแนวทางดีๆนะครับในทางกฎหมายเพื่อว่า จะได้เอาไปใช้กันนะวันนี้ผมก็จะมาคุยในเรื่องอย่างเงี้ยเพียงแค่นี้นะครับนะ หากใครมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายต่างๆก็ตามนะครับก็สามารถทักมาในช่องแชทของ TikTok นี้หรือว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะครับนะผมก็จะมาตอบได้เท่าที่สามารถตอบได้หรือใครสนใจจะมาสมัครสมาชิก ที่สามารถจะมาซักถามผมได้ต่างๆนานาหรือว่าจะโทรมาคุยได้นะครับนะแต่ว่าต้องเป็นสมาชิกที่ผมระบุไว้อันนี้มันต้อง มีค่าสมาชิกนะครับนะก็เท่าไหร่ก็เข้ามาทักถามเงื่อนไขกันดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่ใน ไลฟ์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ